สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นไม้ในตระกูลกุหลาบหินsucculentนะคะ หลายๆท่านก็ชื่นชอบนะคะ ลักษณะนี้มีความน่ารักมีความเก๋ไก๋จะตั้งโต๊ะทำงานนะคะจะตั้ง ตกแต่งโชว์ก็ได้เลยตัวนี้ลักษณะนี้เมื่อเราเลี้ยงไปนานๆนะคะกุหลาบหินก็จะมีการเจริญเติบโตนะคะมีแตกกิ่งแตกก้านมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แบบนี้ก็เหมือนกันนะคะตัวนี้ไอริสนะคะไม่ได้โดนแดดจัดนะคะอยู่ในร่มก็จะยืดจะยาวแบบนี้วันนี้พี่นิดจะมาสอนวิธีการขยายพันธุ์กันแบบง่ายๆอีกแล้วนะคะก็ดูให้จบนะคะคลิปนี้ไม่ได้ยากเลยการขยายพันธุ์กุหลาบหินนะคะก็ไปดูกันเลยค่ะ อ่าแบบนี้นะคะเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเขาก็จะยืดจะยาวจะแตกกิ่งนะคะเราจะตัดยอดปักชำกันนะคะวันนี้ก็มือใหม่ดูและทำตามคลิปของพี่นิดได้เลยนะคะไม่ยากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะดินที่เราจะปลูกปักกุหลาบหินนะคะพี่นิดก็จะมีส่วนผสม มีทรายมีขุยมะพร้าวมีพิสมอสมีมูลไส้เดือนหรือจะเป็น มูลวัวเก่าก็ได้นะคะอันนี้ใครมีแบบไหนก็ประยุกต์ใช้เอานะคะ สูตรนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเป๊ะนะคะก็มีแบบไหนมีมากมีน้อยก็เอาพอประมาณนะคะเพื่อนๆก็ มาดูกันเลยค่ะ อ่าเนี่ยพี่นิดก็จะใส่กระถางแบบนี้เอาไว้เรียงๆเอาไว้นะคะมีเวลาตอนไหนก็จะนำมาปลูกมาปักอย่างทันท่วงทีนะคะอันนี้จะใส่เอาไว้แบบนี้เลยใส่เสร็จถ้ายังไม่ได้ปลูกพี่นิดก็จะใช้ตัวจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะผสมกับ เครื่องดื่มนิดหน่อยแล้วก็ลดเอาไว้แบบนี้นะคะเพราะว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะไปปรับสภาพดินด้านล่างนะคะทำให้ดินมีคุณภาพขึ้น อ่าก็ประมาณนี้นะคะวิธีการของพี่นิดถ้าทำไว้เยอะๆก็จะทำลักษณะนี้มาตัดปักกันเลยค่ะ อ่าก็มาตัดกันเลยนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลิใบล่างออกนะคะปลูกได้ทุกส่วนไม่ต้องกลัวนะคะอันนี้ คลิปก่อนหน้านี้พี่นิดตัดพลูด่างไป เพื่อนๆบางท่านกลัวพี่นิดตัดออกไปเยอะนะคะไม่เป็นไรเราใช้ได้ทุกส่วนเลยอันนี้เวลาจะขยายพันธุ์ ลิใบล่างออกเลยนะคะตอนนี้ลิใบล่างออกเพื่อสะดวกในการที่จะปลูกปักลงไปนะคะอ่าเสร็จแล้วตอนที่เราจะปลูกปักลงไปก็ลิใบล่างออกนะคะเพื่อการสะดวกในการที่จะปักลงไปในกระถางใบล่างเราไม่ต้องทิ้งเลยนะคะตัวนี้เก็บเอาไว้เดี๋ยวเราจะมาชำใบกันไว้ต่อไปนะคะ ปลูกเลยค่ะ ใบล่างเราไม่ได้ทิ้งนะคะเดี๋ยวเราจะนำใบ ไปปักชำเอาไว้ต่อไปนะคะตัวนี้นำยอดมาปักก่อน ส่วนของใบล่างเราก็นำมาปลูกมาปักเพาะเอาไว้ได้นะคะ พอหลังจากปลูกเสร็จนะคะตัวส่วนยอดที่เราตัดปลูกปักเอาไว้แบบนี้ ก็จะรดน้ำสัปดาห์ละสองครั้ง นะคะ วางไว้ตรงที่มีแสงแดด แสงแดด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ขยับหาแสงได้ ประมาณสองสัปดาห์นะคะตัวนี้จะเริ่มมีรากออกมาเล็กๆให้เราได้เห็นก่อนนะคะสองสัปดาห์ก็เริ่มเห็นแล้วค่ะรากที่จะออกมานะคะ และประมาณเจ็ดสัปดาห์พี่นิดก็เอาออกจำหน่ายได้แล้วนะคะตัวนี้ อ่าอันไหนที่เป็นยอดเล็กๆเราก็ใส่สองยอดสามยอดรวมๆกันได้นะคะตัวไหนที่เป็นใหญ่เราก็ใส่อันเดียวเนี่ยส่วนใบนะคะส่วนเล็กๆถ้าเราไม่นำไป ปักไปปลูกเราก็จับโยนเอาไว้ในกระถางเก่านะคะเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะและเราก็ต้องไปบำรุงต้นที่เราตัดออกมาด้วยการให้ปุ๋ยเขาเปลี่ยนกระถางให้เขาได้นะคะต้นเก่า ใบตัวนี้ ก็นำมาปักชำใบ ด้วยสูตรดินเมื่อกี้นะคะก็วางวางไว้ลักษณะนี้ ส่วนใบ เราจะใช้แบบฉีดพรม ฉีดพรมให้ได้พอให้พอได้ความชื้นด้านบนนะคะ ก็ประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งได้เหมือนกันใช้ฟอกกี้ฉีดพรมด้านบนนะคะตัวนี้ก็ อ่าไม่ได้ยากนะคะ ก็ทำแบบนี้ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้หากมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ ก็จะไม่พลาดวิดีโอดีๆที่พี่นิดได้ทำนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ